มาครับ มาดูคอนเทนต์ต่อเนื่องนะครับ กับรายการการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ระดับภาค ภาคกลางนะครับ ก็เป็นชิงกันเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรีไปแข่งขันในฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ คู่ต่อสู้ก็เป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
โค้ชก็เชื่อมั่นในตัวคุณตั้งแต่เราซ้อม perimeter มา ถูกต้องไหมครับ แล้วเราก็กรมพละ แล้วมารายการนี้อปทเพราะนั้นเราเก็บตัวเราฝึกซ้อมเราเล่นกันมาต่อเนื่องลูก ความเข้าใจเกมวิธีการวิธีคิดการตัดสินใจ เทคนิคต่างๆ ในสถานการณ์ที่เราเจอมันสำคัญมากกับเรา โอเคไหมลูกโค้ชบอกแล้วว่าหนึ่งคุณต้องกล้าคิดสองคุณต้องกล้าเล่นสามคุณต้องกล้าตัดสินใจ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในสนามที่คุณตัดสินใจจำไว้อย่างเดียวลูกสถานการณ์ที่เราเจอ อะไรที่คุณตัดสินใจทำมันลงไปแล้ว อย่ากลัวความผิดพลาดเด็ดขาดโอเค ทุกอย่างไม่ว่าวิธีการเทคนิคแท็กติกอะไรต่างๆ เราซ้อมมาหมดแล้ว มั่นใจซึ่งกันและกัน นี่คือทีมเดียวกัน ครับ คุณคือตัวแทนของทีมของเพื่อน คุณลงไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะตัดสินใจ
รุ่น สิบสองปีของ Academy สโมสรราชบุรีนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ
โอเคเพราะในสนามสถานการณ์ที่คุณเจอ
ลงเล่นในรายการหลายๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งในรายการนี้
ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นหน้าที่ของโค้ชในการ
ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคยนะครับโอ้โห
แก้ไข
ครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ไล่ถล่มประตูคู่ต่อสู้อย่างโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีไปด้วยสกอร์ขาดเลยล่ะครับแหม่ท่าดีใจเนี่ยได้มาแต่ไหนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปฟังการแก้เกมปรับเกมของโค้ชแมวกันนะครับในช่วงระหว่างพักครึ่งของเกมการแข่งขันครับ
เข้าไปเหนือ ให้บอลโด่งก็ได้ คุณต้องวิ่งตัด วิ่งตัดเข้าไปในบล็อกไม่ใช่วิ่งมาอย่างนี้ เข้าใจไหมครับลูกเข้าใจไหมเมื่อไหร่ได้บอลหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง พื้นที่ที่สอง กล้าเลยคุณเป็นคนมีความเร็ว ถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้น อ่านสถานการณ์ดีๆกองหน้าเขาโดน mark ถ้ากองหน้าเขา drop ลงมารับบอลนั่นแสดงว่ามันมีที่พื้นที่ว่างที่ไหนลูก หลังลายลูก ให้ฟุตบอลมันเดินทางเปลี่ยนทิศทางบอล ให้แล้วไปร่วมเล่นเพิ่มจำนวน support เข้าบล็อกเร็วๆสุดท้าย จบสกอร์ให้ได้
อย่างสองประตูต่อศูนย์ครับเทศบาลหนึ่ง ออกนำสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีครับ เราเปิดเกมมาตรงนี้ แหมรู้สึกอ้าวแล้ว
กลับมาลงสนามในช่วงครึ่งหลังนะครับน้องๆทำตามแท็กติกของโค้ชแมว
เป็นหมายเลข เจ็ดครับ
แล้วก็ทำประตูได้เพิ่ม
ชนสิทธิ์ครับทำประตูที่สามให้กับ
อีกหลายประตูเลยล่ะครับ
เทศบาลหนึ่ง วัดสัตนาครับ ดูท่าดีใจครับ ทำบอลร่วงเท้าไปแล้วเหมือนจะมี อาการบาดเจ็บครับอย่างของบอลได้อยู่ครับเทศบาลหนึ่งแหวกไปแล้วลูกนี้ยิงด้วยขวาแล้วก็ไม่เหลือมา เป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับ อธิวราทำประตู เอาแล้วตัดภาพมา ยิงมาลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห ทิ้งห่างไปอีกหนึ่งประตูครับ เป็นหมายเลขสิบแปดครับที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปใหม่ครับ แล้ว มา พยายามจะไปเองครับเอาแล้วผู้รักษาประตู เอ้า แล้วก็ เรียบร้อยครับโอ้โห ออกบอลช้าไปหน่อยครับอ่า ทำประตูที่สองให้กับตัวเองครับหมาย
ทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง Academy ของราชบุรีเนี่ยเป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรีไปแข่งขันฟุตบอลนักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศของสตาฟโค้ชทีมงาน แล้วก็บทสัมภาษณ์ของน้องๆหลังเกมการแข่งขันกันนะครับ
อันฝาก ไปใช้ คอร์ส อ่ะปรบมือให้เองก่อนอ่ะปรบมือให้ อ่า ปรบมือให้กับความสำเร็จของทีมเรา โอเค ให้กับความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจของเรา โอเคครับ โค้ชรู้ลูกว่าเราค่อนข้าง ซ้อมหนักมากแล้วเราไม่ได้กลับบ้านเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มันทำให้เราเห็นว่าวันที่เราทุ่มเท ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วเราเสียสละ ส่วนตัวที่จะกลับบ้านแล้วเราโฟกัสกับเป้าหมายเรามันทำให้ความพยายามของเรา มันประสบผลสำเร็จกับสิ่งที่เราหวัง วันนี้สามแต้มมันเป็นของทุกคนแล้วก็มันเป็นของ ชื่อของโรงเรียนเราแล้วเราก็ได้ไปต่อในรอบต่อไป ก่อนอื่นเลยโค้ชก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนโอเคไหมครับลูก ที่เรามาถึงวันนี้ได้ โค้ชเองก็ทำงานหนักครูเองก็ทำงานหนัก ทุกคน ช่วยกัน แล้วเรามาถึงเป้าหมายเราได้แล้วโค้ชพูดกับทุกคนเสมอว่าพาตัวเองไปถึงเป้าหมายให้ได้ ตั้งเป้าหมายไว้ลูกพาตัวเองไปถึงเป้าหมายให้ได้ถึงมันจะหนัก มันจะเหนื่อยแต่วันหนึ่งถ้าคุณมาถึงความสำเร็จได้มันจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวคุณและก็ความภาคภูมิใจของครอบครัวความภาคภูมิใจของสโมสรของโรงเรียนของทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนด้วยถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะโอเคงั้นขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน โอเค แล้ว
แล้วก็ ปรบมือกับกองเชียร์ครับ ก็ มันจะแพ้ชนะมันก็เป็นอีกเรื่องนะแต่ว่าวันนี้ได้เห็นเราซ้อมทำตามคอนเซ็ปต์ที่ซ้อม แค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็มีนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ คุณได้เล่นสนามที่ Ratchaburi เอฟซี ที่เนี่ยเป็นสนาม Ratchaburi เอฟซี เหย้าที่แรกเลยทั้งฟูก็เรียน
ก็ยังต้องพัฒนากันต่อเนื่องนะครับรักษาสภาพความฟิต
วันไหนที่เป็นวันที่เดียววันที่สองได้วัน
แก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นภายในเกมนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเราอุตส่าห์เรียนมาเป็นปีแล้ว
แล้วก็โฟกัสทัวร์นาเมนต์
ก็อยากให้รักษา
ต่อๆไปนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง
แล้วก็ จดจำวันที่เรา
เพื่อต่อยอดขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรราชบุรีนั่นเองครับ
ปี เพราะฉะนั้น ทุกหยาดเหงื่อที่เรา ผ่านเข้าสู่รอบมันก็เราอดทนมาทั้งเทอมแล้วมันเยอะมากเพราะฉะนั้น เทอมหน้ามันมีอีกหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะดูแลตัวเองนะครับ ก็โอครับ
ค่ะ
มา
ครับ
การยิงกี่ลูกครับวันนี้
ยิงสองลูกครับ
ลูกไหนบ้าง
ลูกครึ่งแรกลูกหนึ่งครับ แล้วก็ครึ่งหลังลูกหนึ่ง
อ่า ครึ่งหลังลูกไหนลูกสามศูนย์เหรอ
ลูกที่โฉบ ประตูครับ
อ่า เป็นไงบ้างวันนี้ครับ
ก็สนุกครับ
อืม
ก็มีจุดผิดพลาดเล็กน้อยครับ
ครับ
ก็ต้องกลับไปแก้ไข
เห็นโค้ชบอกว่าซ้อมหนักมาก
ครับ
ก็เล่นได้ตามที่ซ้อมไหม
ได้ครับ แต่ก็มีจุด ผิดพลาดเล็กน้อย
อ่าก็ยังได้ผลการแข่งขันที่ดีนะ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีม
ครับ ครับ
สตาฟโค้ชด้วย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวได้พักเยอะๆนี้ทำอะไรบ้าง
ก็จะ กลับไปซ้อมให้ดีกว่าเดิม
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เออเข้าท่า